ในปี สองพันยี่สิบหก นี้หนึ่งในระบบขีปนาวุธที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากกองทัพไทยและผู้ที่ติดตามข่าวสารด้านยุทโธปกรณ์ก็คือ ขีปนาวุธ Accular ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ที่ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายทางไกลอย่างแม่นยำ และตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว Accular เป็นขีปนาวุธนำวิถีระยะสั้นที่พัฒนาโดยบริษัท ไอ เอ็ม ไอ System จากประเทศอิสราเอล ซึ่งต่อมาถูกควบรวมกับ Elbit System หนึ่งในผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของโลก จุดเด่นของ Accular คือความแม่นยำสูงและความสามารถในการยิงจากรถยิงจรวดแบบเคลื่อนที่ ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์สนามรบแบบทันทีทันใด โดยในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้นำเข้าระบบนี้เพื่อเสริมกำลังรบให้กับกองทัพบก Accular รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ถูกออกแบบมาเพื่อใช้แทนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กราดแบบดั้งเดิมโดยใช้โครงสร้างของระบบเดิมแต่เพิ่มความสามารถในการนำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส ทำให้มีความแม่นยำสูงมากกว่าจรวดธรรมดาหลายเท่า สามารถทำการโจมตีเป้าหมายขนาดเล็กได้ภายในรัศมีคลาดเคลื่อนเพียง สิบ เมตร รุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เป็นรุ่นที่ใหญ่กว่าให้ระยะยิงไกลขึ้นประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และบรรทุกหัวรบที่หนักกว่าเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ เช่นค่ายทหารจุดบัญชาการหรือคลังอาวุธโดยยังคงความแม่นยำสูงไว้เหมือนเดิม จุดเด่นอีกอย่างคือสามารถยิงจากแพลตฟอร์มแบบล้อหรือแบบสายพานก็ได้ ขึ้นอยู่กับการจัดวางของกองทัพ การนำเข้าขีปนาวุธ Accular เข้ามาใช้งานในประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเกรดอาวุธเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดในการรบของกองทัพด้วย เดิมที่ระบบจรวดแบบยิงเป็นจำนวนมาก จะเน้นการสร้างความเสียหายกว้างๆแต่ขาดความแม่นยำแต่ในยุคใหม่นี้ระบบแบบ Accular ที่แม่นยำสามารถลดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานและประชาชนรอบข้างได้มาก ลดผลกระทบทางมนุษยธรรมขณะเดียวกันก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายทางทหาร ระบบนำวิถีของ Accular ใช้เทคโนโลยี Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส ผสมกับ Global Positioning System จี พี เอส ซึ่งทำให้มันสามารถรักษาเส้นทางการบินได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวน ตัวจรวดยังมีระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งเหมาะกับสนามรบสมัยใหม่ที่มีการใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์กันอย่างแพร่หลาย Accular ยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ ทำให้การยิงจรวดแต่ละนัดมีความรวดเร็วและแม่นยำสูง โดยใช้เวลาเตรียมยิงเพียงไม่กี่นาทีหลังได้รับพิกัดเป้าหมาย นอกจากนี้ยังสามารถยิงเป็นกลุ่มจากหลายหน่วยพร้อมกันเพื่อโจมตีแบบพุ่งเป้าได้ทันที โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับระบบ ยู เอ วี หรือโดรนลาดตระเวนก็สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายและสั่งยิงได้ภายในเวลาไม่กี่นาที การฝึกใช้งานของกำลังพลไทยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Accular ประสบความสำเร็จในกองทัพไทยเจ้าหน้าที่ปืนใหญ่ได้รับการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญด้านระบบนำวิถี และมีการฝึกซ้อมยิงจริงหลายครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การฝึกเหล่านี้ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการบูรณาการระบบ Accular เข้ากับระบบป้องกันประเทศโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย ยู เอ วี หรือระบบควบคุมการรบ แม้ว่า Accula จะไม่ใช่ระบบขีปนาวุธพิสัยไกลหรือขนาดใหญ่เท่าระบบ HIMARS หรือ LORA แต่ด้วยความคล่องตัวความแม่นยำและต้นทุนที่เหมาะสมทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมทางภูมิประเทศของไทย ซึ่งมีทั้งพื้นที่ป่าภูเขาและเขตเมืองที่ต้องการความแม่นยำสูงในการโจมตี นอกจากนั้นการใช้ระบบขีปนาวุธแบบ Accula ยังช่วยให้กองทัพไทยสามารถปรับตัวเข้าสู่แนวทาง การรบอัจฉริยะ หรือ Smart Warfare ได้อย่างรวดเร็วโดยเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียและสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในยุคที่สงครามไม่จำกัดอยู่แค่สนามรบแบบเดิม แต่รวมถึงสงครามไซเบอร์และการรบในเมืองอีกด้วย มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตอันใกล้ ประเทศไทยอาจมีการพัฒนา Accula รุ่นที่ผลิตเองในประเทศเพื่อรองรับความต้องการระยะยาวและลดการพึ่งพาต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมวิศวกรทหารไทย โดยรวมแล้วขีปนาวุธ Accula ทั้งรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร ถือเป็นตัวอย่างของอาวุธที่มีการผสมผสานระหว่างความแม่นยำ เทคโนโลยีและความสามารถในการใช้งานที่ยืดหยุ่น ทำให้ประเทศไทยสามารถเสริมสร้างศักยภาพด้านการป้องกันประเทศได้อย่างมั่นคง และพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบ นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพไทยที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยอาวุธอัจฉริยะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังการทำลาย แต่เป็นเรื่องของความชาญฉลาดความแม่นยำ และการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความมั่นคงของชาติในทุกสถานการณ์